ไม่ชุงค่ะไม่ชุงค่ะวันนี้คุณพี่จะมาแบ่งปันวิธีการนะคะ ตั้งค่านะสาธารณะใน Facebook นะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะอยากขายของออนไลน์นะมือใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเขาเปิดเป็น ไต้ก็กับไต้ก็จะไหนก็มันมีไผเห็นเฮาเพราะเฮาดอกเลือกเปิดเป็นสาธารณะเนาะเฮาเตเจอนะมาง่ายๆก็เฮามี Facebook ของเฮาอยู่แล้วจ้ะเนาะเฮากดเข้ากับจะไหน เฮากดเข้ากับที่3ขีดข้างบนนะขีด3ขีดข้างบนได้เนาะเฮาก็เลื่อนมาตั้งตารางเฮาในเชียงโมดนะชุดท่าแน่นว่าใครเขียนคำว่าตั้งค่าส่วนตัวเนาะเฮาก็กดเข้าไปที่นะตั้งค่าส่วนตัวแล้วก็มันจะมีตั้งค่าแท่งเนาะอันนี้นะมันจะมีตั้งค่าแท่งเนาะเฮาก็กดกับที่ตั้งค่าจ้าเฮากดกับที่ตั้งค่าแล้วเฮาเป็นจื้อเฮาต้องนับด้วยนะอันข้างบนนะขั้นตอนอันตอน1เนาะตอนที่2เนาะตอนที่2เฮาก็ไปเอาเนาะเฮาต้องมาเอาตอนที่3นะ มันต้องที่เขาเขียนไว้ว่ากลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะเราเฮาต้องเอาตรงไหนนะมันได้เขียนไว้ตั้งไหนนะต้องหัวข้อนี่นะ น่าจะเก็บไปเหอะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเก็บไปเหอะก่อน แล้วทีนี้เฮามาดีนี่นะเฮามาดีตรงอันที่บอกว่าโพสต์นะเฮาต้องมาต้องเตียนว่าโพสต์ไหนเนาะ เฮาได้มาตั้งอันว่าโพสต์นะเพราะว่ามาตั้งที่ว่าโพสต์เนี่ยมันได้เฮาด้วยจ้ะที่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยหมดนั่นแหละ แล้วข้างบนอันที่1เฮาก็กดอันที่1กันเนาะกดกับอันที่1เข้ากับคำเดียวเนาะที่นี่ในอันเพราะว่าอันนี้คนวีเลยเปิดไว้แล้วนะเฮาต้องเปิดให้มันเปลี่ยนจังไหนนะให้มีรูปโลกจังไหนนะเพราะเฮาขายออนไลน์เฮาโหลดเปิดจังไหนเพราะเฮาขายที่ออนไลน์เปิดจังไหนในเปิดจะเห็นเฮาทั่วโลกเพราะเฮาเปิดจังอันสองอันนี่นะแม่นมีไผหันเฮาขายของมันไลนะบอกเธอก่อนนะว่าใครขายของออนไลน์เฮาต้องเปิดเป็นข้างบนนะง่ายๆก็เนาะเมื่อเฮาเปิดจังไหนอ่ะแต่เฮากดจังไหนเฮาคือมันเป็นรูปโลกนั่นน่ะข้างบนนั่นเนาะให้เป็นรูปโลกยาวนะเฮากดเป็นรูปโลกเรียบร้อยยาวจ้า เฮาปุ๊บมาปุ๊บเฮาก็ออกมาเลยกำไนเฮาออกมากดออกมาปุ๊บนะมาที่หน้าจอเฮานะว่ามันขึ้นน้ำขึ้นไหนเฮาต้องเขียนอะไรยังก็ได้นะอันนี้เขียนไว้สำหรับง่ายๆก็เขียนไว้ สวัสดีค่ะมา เขียนง่ายๆ เธอเป็นตัวอย่าง ปุ๊บนะมันปุ๊บนะมันหาหน้าตัวนะตัวตรงไหนนะตัวที่โพสเนี่ยจ้ามันจะมีรูปโลกอันนี้ขึ้นมากำเดียวเพราะว่ามันมีเป็นรูปโลกจังไหนคือว่าแสดงว่ามันเปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วเนาะมันเปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมือเฮาโพสกูปอกกูปอกเฮาหลู่เช็คโดยตรงไหนนะเพราะมันขึ้นเป็นรูปโลกก็มันเด็กเปิ้น